الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم: ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อันดับแรกขอ กำชับ ย้ำเตือน ตัวผมแล้วก็พี่น้องที่ร่วมละหมาดจุมอะห์ใน สถานที่แห่งนี้ทุกท่าน นะครับให้เราได้ ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการดำเนินชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะใดก็ตามไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตามนะครับ ให้เรารักษาความดีงามในการเป็นมุสลิมในการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อที่ว่า เวลาที่เรากลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยเราจะได้รับความดีงาม ความสำเร็จอย่างมากมายในอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ถ้าหากว่า ผมจะเอ่ยคำคำหนึ่งแน่นอนว่าพี่น้องรู้จักกันหมดนั่นก็คือซอดากอฮ์ญารียะห์ คำนี้ ใครก็รู้จักครับ เพราะว่าคำนี้ถูกพูดอยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นการทำทานที่ เมื่อเวลาเราตายไปแล้วนะครับ ผลบุญต่างๆที่เราทำไปนั้นเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาหาตัวเรา นะครับเปรียบเสมือนว่าเรานั้นเนี่ยนะครับได้ ทำด้วย ได้ทำไปด้วย หรือแม้กระทั่งการที่เรานั้นได้ ทำความดีโดยการนำพาคนอื่นไปสู่แนวทางที่ถูกต้อง เราก็ได้รับความดี จากการกระทำของคนคนนั้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่พี่น้องครับในวันนี้ผมอยากจะนำเรียนกับพี่น้อง คำตรงข้ามกับซอดากอฮ์ญารียะห์ นั่นก็คือไซยีอะห์ญารียะห์ เมื่อเรารู้จักสิ่งที่เป็นความดีงามซอดากอฮ์ญารียะห์เราบริจาคเราทำความดีต่างๆขอดุอาให้กับพ่อแม่ไปถึงพ่อแม่ที่กุโบร์ ถึงอัลลัมบัรซัก แต่วันนี้สิ่งที่เราต้องรู้จักเช่นเดียวกันก็คือสิ่งที่มันเป็นไซยีอะห์ญารียะห์ความชั่วที่มันไหลลินเหมือนกันพี่น้อง พูดง่ายๆก็คือความดีที่เราทำมันไหลลินใช่ไหม ไอ้ความชั่วที่เราทำเป็นแบบอย่างไว้ก็ไหลลินไปหาเราที่กุโบร์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักสีขาวแล้วเนี่ยก็รู้จักสีดำด้วยครับ ถ้ารู้จักสีขาวแล้ววันนี้ต้องรู้จักสีดำด้วย ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าไซยีอะห์ ญารียะห์เนี่ย มันไม่ได้มีเป็นคำจำกัดความของนักวิชาการเป็น อิสติละห์ในหนังสือต่างๆไม่มี แต่เอาความหมายของหะดีษหรือแม้กระทั่งกุรอานแล้วก็เอามาประยุกต์เข้ากับการเรียกคำคำนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างใดๆกับความหมายคำคำนี้เลยครับ เพราะหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกเอาไว้ในซอฮีฮ์มุสลิมเลขหะดีษ2674นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามันดะอาอิลาฮุดากานะละฮูมินัลอัจริมิสลุอุจูริมันตะบิอะฮูลายันกุซุซาลิกะมินอุจูริฮิมชัยอะนบีบอกใครก็ตามเรียกร้องไปสู่ความดี เขาก็จะได้รับความดีนั้นเหมือนความดีนั้นเนี่ยเท่าๆกับคนที่ปฏิบัติเลยไม่บกพร่องด้วย ได้รับความดีงาม เรียกร้องเชิญชวน ในสิ่งที่เป็นความดีต่างๆไอเราก็ได้ด้วย เราก็ได้ด้วย นะครับ บางคนก็เลยบอกว่า ถ้าเรามีลูกเนี่ย ถ้าเรามีลูกเนี่ยนะ ไม่สมควรที่เราจะให้ใครสอนฟาติฮะห์ลูกของเราเท่ากับตัวเรา ทำไมล่ะครับก็เพราะว่าการอ่านฟาติฮะห์มันคือการอ่านตลอดเวลา และเมื่อเวลาเด็กคนหนึ่งโตขึ้นไปอ่านฟาติฮะห์อ่านฟาติฮะห์อยู่ตลอดละหมาดก็ต้องอ่านอยู่ตลอดเลยถามว่าใครได้บุญก็คนสอนมานั่นก็คือเรานั่นเอง นะครับ พี่น้องครับจากท่อนแรกตรงนี้ไอเราก็เข้าใจดีว่าแน่นอนการนำพาคนอื่นไปสู่ความดีการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่ความดีการแนะนำคนอื่นให้ไปสู่ความดีไอเราก็ได้ด้วย เราก็ได้ด้วย แต่พี่น้องครับ ท่อนหลังก็น่ากลัวไม่แพ้กัน ในหะดีษพูดท่อนหลังต่อไปบอกว่า ว่ามันดะอาอิลาดอลาละตินกานะอะลัยฮิมินัลอิซมิ มิสลุอาซามิมันตะบิอะฮูลายันกุซุซาลิกะมินอาซามิฮิมชัยอะ ใครก็ตามเรียกร้องคนอื่นไปสู่แนวทางหลงผิด สอนคนอื่นไปสู่แนวทางหลงผิด บอกคนอื่นไปสู่แนวทางหลงผิดเขาก็ได้รับบาปเหมือนกับคนที่วางแนวทางหลงผิดนี้เอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน เหมือนกับในหะดีษที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามบุคอรีที่เราเคยได้ยินกันนั่นก็คือว่า ใครก็ตามที่โดน ฆ่าตาย นะครับเมื่อใดก็ตามที่มีการฆ่ากันตายด้วยกับความอาธรรมนะฆ่าที่ไม่ได้เป็นไปตามหลักการที่ไม่ได้เป็นกระบวนการการประหารชีวิตฆ่าความอาธรรมยิงคนนั้นไปฆ่าคนนี้อะไรก็ตาม แน่นอนผลที่มันจะส่งต่อไปยัง เจ้าของเหตุการณ์การฆ่านั่นก็คือไปหานู่นเลย ลูกนบีอาดัมเนี่ยคนแรกๆเลยพี่น้องครับที่ฆ่ากันเกิดขึ้นในครั้งแรกๆบนโลกใบนี้ ฉะนั้นพี่น้องครับ การ ทำสิ่งที่เป็นความหลงผิดบาปและมันจะส่งผลเป็นญารียะห์อันนี้เราก็ต้องระมัดระวังดีไม่ดีระมัดระวังยิ่งกว่าความดีอีกพี่น้อง ระมัดระวังยิ่งกว่าความดีอีกครับและโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยพี่น้องครับโอ้โหไม่ต้องสืบเลยครับ สิ่งที่นำพาเราไปสู่การทำบาปญารียะห์เนี่ยอยู่ในกระเป๋าพี่น้องเนี่ยแหละครับ อะไรอ่ะโทรศัพท์ โทรศัพท์ Facebook Line TikTok อะไรต่างๆทำไมล่ะครับพี่น้อง ก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้พี่น้องครับเราดูอย่างในอดีตคนคนหนึ่งอยากจะแสดงความเห็นในเรื่องราวของศาสนาไอ้มีความรู้น้อยมีความรู้เยอะเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ฉันอยากจะคอมเมนต์ ฉันอยากจะคอมเมนต์ด่าฉันอยากจะคอมเมนต์ว่าถามว่าทำได้ไหมไม่ได้เพราะ Facebook ไม่มี ไอ้จะไปส่ง EMS ก็กว่าจะไปถึงก็ไม่รู้เมื่อไหร่ ไอ้จะเล่นอะไรนะเล่นข้อความนะครับยุคแรกๆที่เขาเล่นกันก็ไม่รู้จะติดต่อยังไงใครก็ไม่เห็น แต่เวลาเดี๋ยวนี้มันเป็น Facebook มันเป็นแพลตฟอร์มที่คนทั้งโลกเห็นหมด โพสต์ไปนาทีนึงเห็นเป็นนู่นเลยเยอะแยะมากมายอันนี้จึงบอกว่าจึงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลักการอิสลาม อันนี้ต้องระวังเลยพี่น้องครับ ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าอะไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในซูเราะห์อันนะฮ์อายะห์ที่25อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าลิยามิรูเอาซารอฮุมกามิละตัยยอมัลกิยามะฮ์วะมินเอาซาริลลซีนายุดิลลูนะฮุมบิฆอยริอิลม์ อัลลอฮฺบอกพวกเขาจะแบกความผิดอย่างครบครันในวันกิยามะห์ แบกความผิดความผิดใครล่ะครับและความผิดของบรรดาผู้ที่ เขาได้ทำเอาไว้ให้เกิดความหลงผิดขึ้นมา ไปสร้างความหลงผิดเอาไว้ใน Facebook ไปสร้างความหลงผิดเอาไว้ใน TikTok ไปสร้างความหลงผิดเอาไว้ใน Line ใน IG ในอะไรต่ออะไรพี่น้องครับ แล้วทำไมอ่ะไอเราเองก็ต้องได้รับบาปสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปหมดครบถ้วนเหมือนกันเลยเหมือนกับไอเรื่องความดีเราได้จริงแต่ถ้าเป็นความผิดบาปเราก็ได้เหมือนกันครับพี่น้อง เช่นอะไรบ้าง เช่นอะไรบ้าง หนึ่ง การ เผยแพร่สิ่งที่เป็น แนวคิดที่ขัดแย้งกับหลักการอิสลาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นไอเสรีนิยม อนุรักษ์นิยมประชาธิปไตยอะไรต่างๆสตรีนิยม LGBT อะไรต่างๆไปสนับสนุนเขาไปมีส่วนไปช่วยไปโน่นนี่นั่นต่างๆพี่น้องครับอันนี้เตรียมตัวเลย เมื่อเวลาเรากดไปแล้วเราเผยแผ่ไปแล้วพี่น้องครับบางครั้งลบไม่ทันเพราะมือแคปมันไว คนที่จ้องเล่นอยู่โอ้มันรอแคปแป๊บเดียวปุ๊บเลยเสร็จเรียบร้อย แล้วบางทีไอ้เราก็ปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปสนับสนุนอย่างนั้นสนับสนุนอย่างนี้สนับสนุนต่อไป เอาจริงๆพี่น้องครับเอาจริงๆบ้านเราเนี่ยมันผิดมันไม่ต้องไปอยู่ฝั่งไหนหรอกไอ้ระบบเนี่ยมันก็เละอยู่แล้วครับระบบเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้ว แต่ทีนี้เรามาพิจารณาดูว่าไอ้ฝั่งไหนมันผิดน้อยกว่ากัน อันไหนมันน้อยกว่ากัน แค่นั้นเอง แต่จริงๆมันเละไปตั้งแต่ ระบบบนมันเละไปหมดแล้วครับ แค่เรามาพิจารณาว่า อันไหนมันจะส่งผลเสียต่อมุสลิมเนี่ยน้อยกว่ากัน น้อยกว่ากัน นะครับเพราะนั้น ไปเรียกร้องไปนู่นนี่นั่นต่างๆพี่น้องครับเชคอุซัยมีนบอกเอาไว้ในหนังสืออากามมีนั่นกุรอานบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย การยึดมั่นต่ออิสลามนั่นแหละคือเสรีภาพอย่างแท้จริง เสรีภาพที่ใครต่อใครต้องการอยากมีเสรีภาพอยากเท่าเทียมกันอยากโน่นนี่นั่นกันต่างๆพี่น้องครับเชคอุซัยมีนบอกรู้ไหมว่าการที่ท่านอยู่ในอิสลามเนี่ยแหละคือเสรีภาพแล้ว เสรีภาพแท้จริงแล้วเนี่ย การที่เราอยู่ในอิสลามเนี่ย นะครับเพราะคนที่ยึดมั่นต่ออิสลามกำลังปลดตัวเองออกจากการเป็นทาสของชัยฏอนและอารมณ์ นี่คือเสรีภาพเสรีภาพจากอะไรเสรีภาพจากชัยฏอนและอารมณ์ และเราก็หันมายึดสิ่งที่เป็นหลักการอิสลามของเรานั่นก็คืออัลกุรอานนั่นก็คือสุนนะของรอซูลที่ถูกต้องและบรรดาแนวทางต่างๆของบรรดาซอฮาบะห์และชาวสลัฟได้ปฏิบัติ อันนี้คือเสรีภาพแท้จริงครับ ไอ้ที่เรียกร้องกันอยู่เนี่ยคือมายาหลอกลวงโลกดุนยาทั้งนั้นพี่น้อง โลกดุนยาทั้งนั้นแหละครับ สอง การใช้ Facebook การใช้ LINE อะไรต่างๆ TikTok IG ในการเผยแผ่เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับหลักการอิสลามแล้วเราไม่ได้มีความรู้อันนี้น่ากลัวด้วยพี่น้อง ไม่ได้มีความรู้โดยเพราะไม่ได้มีความรู้เลยว่าเรื่องที่เขาแชร์กันอยู่ในหะดีษมันดออีฟหรือเปล่า มันเมาดัวหรือเปล่ามันกุขึ้นมาหรือเปล่ามันถูกต้องหรือเปล่าแล้วมันแปลก อะไรที่ซอเฮียเนี่ยคนแชร์น้อยพี่น้อง ชัยฏอนไม่ค่อยทำชัยฏอนมันเขาเรียกทำงานเต็มที่ อะไรที่มันซอเฮียนะคนแชร์ไม่ เท่าไหร่ แต่เมื่อใดก็ตามมันเป็นเรื่องโม เรื่องดออีฟ เรื่องเมาดัวเนี่ยอย่างล่าสุดเรื่องอะไรดูอาปีใหม่ ดูอาปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ ฮิจเราะห์ศักราชใหม่มีด้วยเหมือนนี้ แชร์กันเต็มเลย นี่แชร์กันเต็มเลยพี่น้องครับอะไรที่มันเป็นข้อดีๆนะไม่มีหรอก แต่อะไรที่มันโม้ๆหน่อย อย่างเช่นอะไรนะเรื่องราวเกี่ยวกับ มุสลิมะ เช่น ใครที่ตั้งครรภ์อ่านสุเราะห์นี้เป็นอย่างนั้น อ่านสุเราะห์นบีอ่านสุเราะห์ยูซุฟลูกจะอย่างนั้นอ่านอะไรต่ออะไรมั่วไปหมดเลยครับ อ่านสุเราะห์บากะเราะห์ออกเป็นงัวเหรอ หรืออะไร นี่อ่าน สุเราะห์ยูซุฟกันหมดแล้วพี่น้องครับเพราะนบียูซุฟหน้าตาดี นี่คือเอา เขาเรียกเอาความคิดพื้นฐานเรามาคิดก็รู้แล้วว่ามันจะดออีฟหรือมันเมาด้วยในเรื่องแบบเนี้ย ใช่ไหม บางทีคนเป็นพ่อคนเป็นแม่ผิวคล้ำแบบเนี้ย จะไปอ่านสุเราะห์ยูซุฟมันขาวให้ลูกมันขาวเหรอ มันไม่ได้ไงล่ะพี่น้อง เนี่ยคือเอาง่ายๆคิดกันง่ายๆก็พอแล้วอ่านสุเราะห์มัรยัมทำไมคลอดง่ายเพราะท่านหญิงมัรยัมคลอดคนเดียว คลอดอยู่คนเดียว คลอดอยู่คนเดียวนี่ เนี่ยแบบเนี้ยกรณีแบบเนี้ย เดือนรอมฎอนละหมาด ตะเราะเวียห์คืนแรกได้นั่นคืนสองไอ้นี่คืนสามอย่างนั้นคืนสี่อย่างนี้คืนห้าคืนหกได้ แล้วเต็มไปหมดเลย เนี่ย ได้แล้วเต็มไปหมดเลย คนแชร์เต็มเลย แต่เวลาหะดีษซอฮีฮ์ ไม่อะ หะดีษซอฮีฮ์อันนี้ชิริกอันนี้บิดอะห์วะฮาบีไอ้นี่คณะใหม่ ยังวนอยู่แค่นี้ เนี่ย นะครับเพราะนั้น เนี่ยพี่น้องครับถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่ได้เช็คอะไรเลยในการแชร์ในการไลค์ เอา ไม่รู้แหละ มันด่าคนที่ฉันกำลังอยากด่าแชร์ก่อนนี่ แชร์มั่วซั่วไปหมดเลยเพราะถ้าเกิดการที่เราแชร์สิ่งต่างๆไปพี่น้องครับเท่ากับเราไปเป็นพยาน ถ้าเราแชร์คนคนนี้แล้วมันกุหะดีษมันว่าหะดีษปลอมหะดีษโม วิเคราะห์หลักการผิดหมดเลยไม่ได้เข้าใจหะดีษตามที่นักวิชาการเข้าใจเลยและแชร์กันไปเราก็ผิดด้วยครับ เพราะก็เราไม่ได้สืบไม่ได้ดูไม่ได้เช็คไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลยว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าฉะนั้นท่านเล่นแบบให้ สบายตัวนะพี่น้องผมแนะนำเลย ถ้าเล่นแบบให้สบายตัว จริงๆก็คือ ส่องอย่างเดียว เขาเรียกส่องอย่างเดียว ไม่ต้องไลค์ไม่ต้องแชร์ถ้าเราไม่มั่นใจนะ กรณีที่เราไม่มั่นใจว่าข้อมูลที่มันจะแชร์เนี่ยมันจริงหรือเปล่ามันโม้หรือเปล่ามันโน่นหรือเปล่ามันนี่หรือเปล่า นี่ ส่องอย่างเดียวพอพี่น้องครับ ไม่งั้นถ้าเรากดไลค์ไปแล้วกดแชร์ไปแล้วเท่ากับเราเป็นพยานยืนยันกับเขาด้วย เท่ากับเราเป็นพยานยืนยันกับเขาด้วยและสิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาก็คือข้อมูลต่างๆที่เราอยู่ในนั้น ที่เรากดปล่อยโพสต์ไปอะไรไป และยิ่งเนี่ย พอเวลา ช่วงการเมืองกำลังเข้มข้นแบบเนี้ยเอาแล้วแชร์ฝั่งนี้ ถ้าแชร์ฝั่งนี้ไอ้นี่เป็นสลิมเป็นลอดช่องเฉาก๊วยอะไรไม่รู้ ถ้าแชร์ตรงนั้นไอ้นี่ สีนุ่นสีส้มสีทองสีเหลืองมั่วซั่วไปหมดเลย และสิ่งที่เกิดขึ้นเราพูดกันประจำเลยก็คือมุสลิมเองความที่วะละบะเราะอ่อน บะเราะไอ้วะละบะเราะอ่อนเนี่ยพี่น้องครับคืออะไรไอ้วะละบะเราะของเราก็คือจุดยืนที่เราต้องมีกับคนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ ยืนยังไง ไม่รู้แต่เราชอบพรรคนี้เอาก่อน แต่ในเวลามุสลิมคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไอเราต้องให้สิทธิในการวะละกับเขาไม่เอาอะทำไม คนละกลุ่มกัน ไม่เอา คนละนี่กัน นี่มันเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง ไอ้ของที่เขาให้เราต้องรักแบ่งความรักไปให้นะไม่อะ ดีไม่ดีตายยังไม่ละหมาดญะนาซะห์ให้เลย แต่ไอ้ของคนที่เราต้องอยู่คนละฝั่งกับเขาเนี่ย ทำไมครับโอ้โหรักชอบนี่เชิดชูแบบนั้นแบบนี้ อันนี้ต้องระวังนะครับในส่วนของเรื่องของวะละบะเราะเนี่ยต้องมีพอเวลาการเมืองเข้มข้นทีไรเนี่ยวะละบะเราะหลุดหมดครับ หลุดหมดเลย เพื่อนกันอยู่คนละพรรคกันเรียบร้อยเอาแล้ว ไอ้นี่บอกเห็นด้วยไอ้นั่นบอกไม่เห็นด้วย ไม่คุยกับมันแล้ว นี่ แต่พอเวลาเรื่องศาสนาที่เขาให้แยกกัน ไปเมาลิดไหมไป ไม่เป็นไรหรอกพวกกันนี่ไปรวมกันได้ แบบนี้รวมกันได้ ไอ้เรื่องนี้เขาให้แยกรวมไอ้เรื่องที่เขาให้อยู่คนละมุมกัน ไปรักกัน มันจึงเกิดปัญหาขึ้นมาพี่น้องครับใน ทุกวันนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับฉะนั้นพี่น้องครับคุตบะห์นี้เนี่ยเตือนตัวผมและก็พี่น้องในเรื่องราวที่เกี่ยวกับการที่ว่าเราเนี่ย พยายามอย่าสร้างสิ่งที่เป็นไซยะญารียะห์ก็คือบาปที่มันเป็นบาปญารียะห์ที่มันไปปรากฏขึ้นบนหน้าเฟซบุ๊กหน้าไลน์หน้าอะไรต่างๆนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอเราเองเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับในการโพสต์รูปต่างๆบางทีมันมีรูปภรรยาออกไปหลุดออกไป นะครับหลุดออกไปบ้างอะไรบ้างเห็นเอาล้อบ้างโน่นนี่นั่นบ้างแต่งหน้าบ้างทาปากอะไรต่ออะไรหลุดออกไป ถามว่าเรารับไหวเหรอพี่น้อง เรารับไหวนะครับ และได้เฟซบุ๊กมันอยู่อย่างนั้นอีก50 ปี ไอเราเนี่ยไม่ถึง ไอเราเนี่ยเดี๋ยวก็เสียชีวิตแล้วคำถามก็คือใครจะไปลบรูปให้เรา ใครจะไปลบรูปภาพให้เราใครจะไปลบนั่นใครจะไปลบข้อความให้กับเราใคร เพราะไอเรารู้รหัสอยู่คนเดียว ใครจะรู้ไปกับเรา ฉะนั้น ตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งพี่น้องครับกับการใช้สื่อต่างๆถ้าเป็นนักเรียนวัยรุ่นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่อง ไปโพสต์เพลง นักร้องดาราอะไรต่างๆนะครับเพราะเวลาที่เราตายไปแล้วหรือเราที่เราเลิกเล่นไปแล้วเราไม่ได้ลบข้อมูลเหล่านั้นเท่ากับเราเป็นคนที่ยืนยันเป็นคนที่นำพาเป็นคนที่เรียกร้องไปสู่ความเลวทรามต่างๆบนโลกดุนยาใบนี้ฉะนั้น ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ เราใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ ให้มากที่สุดนะครับใช้ให้มันเป็นญารียะห์ในด้านความดี เพราะเวลาเราเสียชีวิตไปแล้วเราก็จะได้รับความดีงามอย่าใช้ไปในด้านที่มันเป็นความชั่วเพราะไม่งั้นเรารับบาปเละเทะเลยพี่น้องครับแล้ว พอถึงวันกิยามัตเนี่ย มันกลับมาลบอะไรไม่ได้แล้วมันกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วถึงวันนั้นเราจะเสียใจเพราะสิ่งที่เราทำไปในดุนยานี้อะกูลกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์นบีมลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وعفوك وعطائك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله.